เปลี่ยนช่วงล่างมาใหม่นะครับ อันนี้ปลอกเกลียวนี่มันเป็น ทองเหลืองนะครับ อันนี้อันใหม่ให้เอาปลอกเก่านะครับ ปลอกเก่าเป็นเหล็ก หล่อเหนียวสีดำนะครับ ให้เอามาใส่แทน อันนี้ให้ปลอกทองเหลืองนี่อย่าไปใช้นะครับ ปลอกทองแดงนี่อย่าไปใช้เพราะว่า มันอ่อนนะครับ มันอ่อนเวลาเราขันแล้วมันก็จะบี้ แล้วก็ ตกหลุมบ่อยๆเฟืองก็จะรูดนะเกลียวก็จะรูด แต่ถ้าเปลี่ยนไปแล้ว ทิ้งไปแล้วไม่รู้อยู่ไหนก็ น็อต ตัวผู้ตัวเมียนี่นะ น็อตตัวผู้ตัวเมียเนี่ย น็อตล็อกนะครับ อย่าไปใช้สีขาวสีเหลืองนะครับ ให้ใช้ น็อตดำนะ น็อตนอกนะ ตัวผู้ตัวเมียให้ใช้น็อตนอก พวกกระบาดเพลาเหมือนกันนะครับ อย่าไปใช้น็อตขาวน็อตเหลืองครับ มันอ่อนนะครับ แต่ถ้าน็อตเหลืองจากบริษัทมันก็แข็งนะแต่ถ้าเราซื้อใหม่มันจะอ่อนอัดไม่ได้มันจะรูดนะครับ มันไม่แน่นเท่าที่ควรเวลากระแทกเกลียวอะไรเสีย บางทีเพลานะครับ เพลาเอาน็อต ขาวน็อตเหลืองไปใส่ไปซื้อมาอย่างแพงนะครับ อัดไม่ได้วิ่งไปเพลาหลุดกันเยอะแยะเลยนะครับ อย่าลืมนะครับ ต้องเอาปลอกเกลียวปรับโท เหล็กหล่อสีดำมันเก่ามาใส่ครับ ถ้าสีเหลืองอย่างนี้อย่าไปใช้กระแทกบ่อยๆเกลียวรูดนะครับเนี่ย ใช้งานหนักแล้วก็เกลียวรูดนะถ้าอยู่ทาง เป็นหลุมเป็นบ่อก็เรียบร้อยแล้วเกลียว